สวัสดีครับ โควิด ไม่ได้ออกไปไหนครับ ก็เลยเนี่ยพอดีรู้จักกันกับพี่ที่ตอนไปเดินป่าที่นครศรีธรรมราชเขาหลวงนครครับพี่บอย ว่าแกเป็นเจ้าของสวนทุเรียนกับพี่สาวแกครับ พี่สาวแกชื่ออะไรน่าจะชื่อไหนนะดูในชื่อก่อน ครูนกนกแต้ว หรือนกแก้วเนี่ยนะฮะถ้าบอกชื่อผิดขออภัยด้วย เนี่ยผมสั่งมา เป็นอันนี้เป็นชะนีไข่ จากเกาะช้างจังหวัดตราดครับ เห็นพี่บอยแก present ว่าอร่อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาปาดดูว่า มันจะอร่อยสมคำล่ำลือไหมเนี่ยสั่งมาสั่งตรงมาเลยเนี่ย นี่เลยครับ จากจังหวัดตราดครับดูครับกล่องเนี้ยสภาพกล่องนี้ขนส่งก็เยินนิดนึงฮะส่ง มานี่ฮะผลไม้นี่นะครับ จากเกาะช้าง ในนี้ก็จะเป็นมี เนี่ยชะนีไข่สองลูก แล้วก็เนี่ยครับหมอนทอง เนี่ยครับหมอนทองหมอนทองอีกสองลูก เนี่ยสดๆจากต้นไม่ได้ป้ายยาเลยครับเนี่ย จองกับพี่บอยไว้นานแล้วฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าปาดนี้จะปาดจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูครับ นี่ฮะได้แล้วโอ้โห ปาดพลาดนะเมื่อกี้ สีสันครับ โอ้โหเหลืองเลยชะนี เจ็บมือครับ ค่อยๆปาดนะครับ มือใหม่หัดปาดครับไม่เคยปาด บาดมือสลาบาดมือสลา จะได้กินแล้ว โอ้โหดูครับสีสัน ชะนีไข่ไหนฮะดูเทียบกับหน้าผม หวานแหววเดี๋ยวจะชิมให้ดูครับลูกนี้ อืม หวานมากครับสำหรับคนชอบผม ส่วนตัวนะ ผมชอบแบบกรอบแล้วนุ่มในแบบนี้ ฝอยทองกินไหมครับ อือหือ ดูฮะสี สุดยอดครับ สมคำล่ำลือจริงนะแบบแกแบบพูด นั่งฟังจนแบบผมอยากกินมากเลยผมพี่ผมต้องเอาสักสิบกิโลก็สั่งมาสี่ลูกสิบกิโลกว่าๆลูกหนึ่งอาจจะตกประมาณ เหมือนหมอนทองเนี้ย จะตกอยู่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลอะไรเกรด เอ เนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันนะถ้าผมจำผิดผมก็ขอโทษด้วยนะอันนี้ก็ ชะนีก็ สองสาม โลอะไรประมาณนี้ต่อลูกอะพี่ ดูฮะชิมนะ อืม สุดยอดอ่ะ หวานมาก หวานจริงๆนะ อืม อืมได้เลยเนาะ อืม ดูครับเม็ด เม็ดเล็กมากนะ เท่านิ้วโป้งผมบางๆเลย แต่ผมก็ดูไม่เป็นว่ามันอ่อนหรืออะไรครับ ไม่ถือว่าเละนะสำหรับผมพอดีเลย อืมเหลือเม็ดอีกนะ นิดเดียว อืม หมดแล้วครับ หมดไปเนี่ยเขาเรียกอะไรหนึ่งภู เป็นที่เรียบร้อย อร่อยมากสมคำล่ำลือ ขอบคุณพี่บอยมากครับที่ส่งมากินแต่ไม่แกไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะเสียตังค์สั่งมาอร่อยมากครับ ได้กินครั้งแรกนี่เป็นครั้งแรกกันนะที่ได้กิน ทุเรียนจากเกาะช้างเราก็ไม่รู้กันเกิดมาสามสิบปีไม่รู้ว่าเกาะช้างมีทุเรียนก็เพิ่งรู้เนี่ยฮะ อร่อยมากเดี๋ยวหมอนทองเนี่ย อีกสักสองวันถึงจะได้ แกะฮะอันนี้ชะนีกลิ่นมันหอมมากเลย เดี๋ยวต้องแกะกินก่อน ขอบคุณครับอร่อยมากสนใจเนี้ย สอบถามได้ฮะว่าจะสั่งซื้อยังไง ขอบคุณครับ